ระบบหมุนเวียนหรือ Circulatory System เป็นระบบขนส่งที่ทำหน้าที่ในการลำเลียงเลือดและน้ำเหลืองไปยังส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ ในระบบหมุนเวียนก็จะมีโครงสร้างที่สำคัญอยู่ สาม ส่วน ได้แก่ หัวใจ หลอดเลือด และเลือดค่ะ สำหรับวันนี้ครูยุจะพูดถึง สอง ส่วน นั่นก็คือหน้าที่ของหัวใจและหลอดเลือด ไปชมกันเลยค่ะ อวัยวะแรกที่จะพูดถึงนั่นก็คือ หัวใจค่ะ เป็นอวัยวะที่พัฒนามาจากหลอดเลือด ทำหน้าที่ในการหมุนเวียนเลือด เพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย
โดยหัวใจของมนุษย์จะมีทั้งหมด สี่ ห้อง ตามนี้ค่ะ หนึ่ง หัวใจห้องบนขวา หรือ right atrium เป็นห้องที่รับเลือดที่มีออกซิเจนต่ำทั่วร่างกาย ในคลิปนี้ครูยุขอเรียกว่าเลือดดำ ทำหน้าที่รับเลือดจากหลอดเลือดสองหลอด คือ หนึ่ง Superior Vena Cava หลอดเลือดนี้จะลำเลียงเลือดดำจากส่วนบนของร่างกาย ได้แก่ ศีรษะ แขน เข้าสู่หัวใจ สอง Inferior Vena Cava รับเลือดดำจากส่วนล่างที่อยู่ใต้หัวใจลงไป ได้แก่ อวัยวะภายใน และขาเข้าสู่หัวใจ หัวใจห้องล่างขวา หรือ Right Ventricle ทำหน้าที่รับเลือดจากหัวใจห้องบนขวา แล้วส่งเลือดไปแลกเปลี่ยนแก๊สที่ปอดค่ะ หัวใจห้องบนซ้าย หรือ Left Atrium เป็นหัวใจห้องที่มีขนาดเล็กที่สุด มีหน้าที่รับเลือดที่แลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนจากปอดแล้ว ส่งต่อไปยังหัวใจห้องล่างซ้าย และสุดท้าย หัวใจห้องล่างซ้าย หรือ Left Ventricle เป็นห้องที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และมีผนังหัวใจหนาที่สุด เพราะทำหน้าที่ในการรับเลือดจากหัวใจห้องบนซ้าย แล้วสูบฉีดเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย นอกจากนี้ในหัวใจก็จะมีลิ้นหัวใจ ทำหน้าที่ในการควบคุมทิศทางการไหลเวียนของเลือด ให้ไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ให้มีการไหลย้อนกลับ โดยลิ้นหัวใจที่สำคัญก็จะมีอยู่สี่ที่ นั่นก็คือ หนึ่ง ลิ้นไตรคัสปิด มีลักษณะเป็นแผ่นบางๆสามแผ่นประกบกัน อยู่ระหว่างหัวใจห้องบนขวาและล่างขวา สอง ลิ้นไมตรัลหรือไบคัสปิด มีลักษณะเป็นแผ่นบางๆสองแผ่นประกบกัน อยู่ระหว่างหัวใจห้องบนซ้ายและล่างซ้าย สาม ลิ้นพัลโมนารีเซมิลูนา มีลักษณะเป็นถุงคล้ายพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว สามถุงประกบกัน ลิ้นหัวใจนี้จะอยู่ระหว่างหัวใจห้องล่างขวา และหลอดเลือดพัลโมนารีอาร์เทอรี สี่ ลิ้นเอออร์ติกเซมิลูนา มีลักษณะเป็นถุงคล้ายพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวสามถุงประกบกัน โดยอยู่ระหว่างหัวใจห้องล่างซ้าย และหลอดเลือดใหญ่เอออร์ตา
ส่วนที่สอง หลอดเลือด ทำหน้าที่ในการลำเลียงเลือด เข้าและออกจากหัวใจ เพื่อลำเลียงเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ หลอดเลือดในร่างกายของมนุษย์แบ่งเป็นสามชนิด โดยอาศัยทิศทางการไหลของเลือดเป็นเกณฑ์ค่ะ ในตอนนี้เรามาดูกันค่ะว่าหลอดเลือดทั้งสามชนิดนั้นมีความแตกต่างกันยังไง หนึ่ง หลอดเลือดเวน เป็นหลอดเลือดที่นำเลือดกลับเข้าสู่หัวใจ โดยปกติจะมีปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์สูง หรือออกซิเจนต่ำ มีสีคล้ำ จึงมักเรียกว่าเลือดดำค่ะ
ยกเว้นหลอดเลือดพัลโมนารีเวนที่นำเลือดจากปอดกลับเข้ามายังหัวใจห้องบนซ้าย เลือดจะมีออกซิเจนสูง หรือเลือดแดง โดยหลอดเลือดพัลโมนารีเวนจะรับเลือดมาจากปอดซ้ายสองเส้น ปอดขวาสองเส้น หลอดเลือดเวนก็จะมีทั้งหมดสามขนาด แบ่งตามขนาดหลอดเลือดได้เป็นสามแบบคือ เวนาคาวา เวน เวนู เวนาคาวา มีขนาดใหญ่ที่สุด อยู่ใกล้หัวใจ จากนั้นก็จะแตกแขนงเล็กลงเป็นหลอดเลือดเวน ซึ่งจะมีชื่อเรียกตามอวัยวะที่หลอดเลือดนำเลือดออกมาจากอวัยวะต่างๆ เช่น นำเลือดออกมาจากปอด เรียกว่า พัลโมนารีเวน นำเลือดออกมาจากตับ เรียกว่า เฮปาติกเวน นำเลือดออกมาจากไต เรียกว่า รีนัลเวน อันดับสุดท้าย เวนูทำหน้าที่รับเลือดมาจากหลอดเลือดฝอย และลำเลียงเลือดต่อไปยังหลอดเลือดเวนค่ะ
สอง หลอดเลือดอาร์เทอรี่ เป็นหลอดเลือดที่นำเลือดออกจากหัวใจ โดยปกติจะมีปริมาณออกซิเจนสูง หรือคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำ ซึ่งมีสีแดงสด จึงมักเรียกว่าเลือดแดงค่ะ
ยกเว้นหลอดเลือดพัลโมนารีอาร์เทอรีซ้ายและขวาที่ลำเลียงเลือดจากหัวใจห้องล่างขวาไปยังปอด ซึ่งเป็นเลือดที่มีปริมาณออกซิเจนต่ำ หรือเลือดดำ หลอดเลือดอาร์เทอรีแบ่งตามขนาดของหลอดเลือดได้เป็นสามแบบคือ เอออร์ตา อาร์เทอรี อาร์เทอริโอล เอออร์ตา มีขนาดใหญ่ที่สุด อยู่ใกล้หัวใจ จากนั้นจะแตกแขนงเล็กลงเป็นหลอดเลือดอาร์เทอรี ซึ่งจะมีชื่อเรียกตามอวัยวะที่หลอดเลือดนำเลือดไปเลี้ยง เช่น ไปที่ปอดเรียกว่า Pulmonary Artery ไปที่ตับเรียกว่า Hepatic Artery ไปที่ไตเรียกว่า Renal Artery อันดับสุดท้าย หลอดเลือดอาร์เทอริโอล เป็นหลอดเลือดที่แตกแขนงมาจากอาร์เทอรี มีขนาดเล็กที่สุด จะนำเลือดเข้าสู่หลอดเลือดฝอย
สาม หลอดเลือดฝอย หรือ แคปิลลารี เป็นหลอดเลือดที่มีขนาดเล็กที่สุด ซึ่งจะเชื่อมต่อระหว่างหลอดเลือดอาร์เทอรีและเวน หลอดเลือดนี้จะสานเป็นร่างแห แทรกอยู่ตามเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกาย มีผนังบางมาก และหลอดเลือดฝอย เป็นบริเวณที่มีการแลกเปลี่ยนแก๊สกับสารต่างๆ ระหว่างเลือดกับเซลล์ ด้วยวิธีการแพร่ค่ะ ในตอนนี้นักเรียนก็ทราบโครงสร้างของหัวใจและหลอดเลือดชนิดต่างๆกันแล้ว ต่อไปเรามาดูไปด้วยกันค่ะว่า เลือดมีการลำเลียงเข้าและออกจากหัวใจยังไง
หลอดเลือดซูพีเรียเวนาคาวา รับเลือดที่มีปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์สูงจากส่วนบนของร่างกาย เข้าสู่หัวใจห้องบนขวา หลอดเลือดอินฟีเรียเวนาคาวา รับเลือดที่มีปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์สูงจากส่วนล่างของร่างกาย ลำเลียงเลือดเข้าสู่หัวใจห้องบนขวา เมื่อหัวใจห้องบนขวาบรรจุเลือดจนเต็ม ลิ้นไตรคัสปิดก็จะเปิดออก ส่งเลือดมายังหัวใจห้องล่างขวา หัวใจห้องล่างขวาบรรจุเลือดจนเต็ม ลิ้นไตรคัสปิดก็จะปิดตัวลงเพื่อไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับ จากนั้นหัวใจห้องล่างขวาก็จะบีบตัวสูบฉีดเลือด ผ่านลิ้นพัลโมนารีเซมิลูนาไปยังหลอดเลือดพัลโมนารีอาร์เทอรีซ้าย ไปยังปอดซ้าย และหลอดเลือดพัลโมนารีอาร์เทอรีขวาไปยังปอดขวา อวัยวะปอดทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สจนมีปริมาณออกซิเจนสูง ส่งเลือดกลับมายังหัวใจห้องบนซ้าย ผ่านหลอดเลือดพัลโมนารีเวนซ้าย และพัลโมนารีเวนขวา หัวใจห้องบนซ้ายบรรจุเลือดจนเต็ม ลิ้นไบคัสปิดหรือไมทรัลก็จะถูกเปิดออก ส่งเลือดมายังหัวใจห้องล่างซ้าย เมื่อหัวใจห้องล่างซ้ายบรรจุเลือดจนเต็ม ลิ้นไบคัสปิดหรือไมทรัลก็จะปิดตัวลงเพื่อไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับ จากนั้นหัวใจห้องล่างซ้ายก็จะบีบตัวสูบฉีดเลือด ผ่านลิ้นเอออร์ติกเซมิลูนาส่งเลือดไปยังหลอดเลือดเอออร์ตาและส่งเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ
เมื่อเลือดถูกลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย ก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สและสารต่างๆ จนกลายเป็นเลือดดำไหลกลับเข้าสู่หัวใจ ที่หลอดเลือด Superior Vena Cava และ Inferior Vena Cava เป็นวัฏจักรหมุนเวียนเลือดแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
Wow.
โดยแต่ละครั้งที่หัวใจสูบฉีดเลือด ก็จะเกิดความดันเลือดเกิดขึ้นด้วยนะคะ โดยในผู้ใหญ่ปกติ ค่าความดันเลือดจะมีค่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ และ แปดสิบ มิลลิปรอท ตัวเลขแรกหมายถึงค่าความดันเลือดที่เกิดขึ้นในขณะที่หัวใจบีบตัว หรือสูบฉีดเลือดออกจากหัวใจ ตัวเลขหลังหมายถึงค่าความดันเลือดที่เกิดขึ้นในขณะที่หัวใจพักหรือคลายตัวค่ะ
ปัจจัยที่มีผลต่อความดันเลือด ค่าความดันเลือดในคนปกติก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ ได้แก่ อายุ ในผู้สูงอายุจะมีค่าความดันโดยเฉลี่ยสูงกว่าวัยอื่นๆ เพราะผนังหลอดเลือดมีความยืดหยุ่นน้อยลง ไม่สามารถสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพเหมือนเดิม หัวใจจึงต้องเพิ่มความดันเลือดให้สูงขึ้นค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีปัจจัยด้านเพศ จะพบว่าในวัยหนุ่มสาว เพศชายจะมีความดันเลือดสูงกว่าเพศหญิง จากนั้นก็จะมีปัจจัยขนาดของร่างกาย ในคนอ้วนหรือคนที่มีน้ำหนักมาก ก็จะมีค่าความดันเลือดโดยเฉลี่ยสูงกว่าคนที่มีน้ำหนักน้อย หรือคนผอมค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือด จะเห็นได้ว่าหัวใจและหลอดเลือดนั้นมีความสำคัญต่อร่างกายของเราเป็นอย่างมาก ถ้าหากสองส่วนนี้มีการทำงานที่บกพร่องไป ก็อาจจะทำให้เราเสียชีวิตได้ค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนั่นก็คือเลือดค่ะ นักเรียนอย่าลืมติดตามใน อี พี ต่อไปนะคะ เราจะไปไหลเวียนวิทยาศาสตร์ลงไปในเส้นเลือดด้วยกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ